โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นในโหมด Endless นะครับผม ลองดูกันเลยครับไป เยี่ยมครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Endless นะครับ ดูดิว่าเราจะเจออะไรกันครับ ไป ลุย เฮ้ยเจอไม่เจอเลย รัว ชิบหายแล้ว รัวรัว หมายิงหมดครับ อุ๊ยอะไรวะเนี่ย หายแล้วชิบหายแล้ว อะไรโอ้โหโดนล้อม วิ่งครับ <laughs> วิ่งป่าลาบโอ้โห เพิ่งตายเพิ่งตายบ้าเอ้ย หายแล้ว โอ้โหมาอีกแล้ว เดี๋ยวดิ ฉีดยาทานครับเกือบตายนะ ว่ามาว่ามา หลบก่อนหลบก่อน เยี่ยมล่วงครับ เฮ้ย นี่มึงโอ้โหยันอะไรยันอะไรยิง อะไรอะไร ร้อน ยาไม่เดี๋ยวโอ้ลูกช่วยยิงหน่อย เยี่ยม โอ้โหปั๊มเรียบร้อย โอ้โหลูกซองปั๊บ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 ล่วงครับ ยิงเอายืนเฉยทำไมยืนเฉยทำไม อ้าวไม่ตายโอ้ยชิบหายแล้ว ล่วงครับ ยิงยิงยิง ล่วง อ้าวอ้าว จะตายแล้วชิบหายแล้ว แปะ แปะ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  พูดได้เลยว่านัดเดียวจอด สุดติ่งกะดิ่งควาย แปะ หมาน้อยหมาน้อย ยิงยิงยิง ล่วง มันเป็นยังไงครับ มาดีมาดีมาดี เฮ้ยใบสันดีกว่าป่ะ เฮ้ยใบสันอู้ ใบสัน ใบสันอย่าพึ่ง เสียบฉีดยาทาน ขอหยิบปืนหน่อยก็ไม่ได้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไม่ขนามือ ปับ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  รัวรัวชิบหายละกระสุนหมด เอเลี่ยนบุกแล้ว วิ่ง พุทโธธัมโมนะโมสังโฆไม่โดนเลยสักนัดมึงเป็นอะไรฮือบอกที แหมไม่ต้องได้ยินละเห็นละ ตายหมดตายหมด ยิงอู้ไม่ตายโอ้ชิบหายแล้ว เกือบ ก่อนปับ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 อู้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 หมีอู้ ครับหมีเยอะ หมีเยอะหมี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  อะไร อุ้ยตะปบแล้วปับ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 ลวงน่าไม่ใช่ละ นี่ มาเป็นแพ็คคู่ แถม เสือโคร่งตากระต่ายบินคืออะไรวะชิบหายแล้ว โอ้ยเออ โอเคครับก็ขอขอบคุณที่ตามชมจนจบนะครับ ถ้าหากคนไหนชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และไลค์แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ